หลังเลิกเรียนน้องเตรียมถ่ายรูปน้อง ทันใดนั้นเสาอากาศตกลงมาจากด้านบนเจาไหล่พี่สาว1 ปีหลังจากที่พี่สาวเธอเสียชีวิต เธอกำลังเป่าเทียนวันเกิดเธอกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น พ่อเลยไปเปิดประตู เธอเพิ่งเปิดประตูและเห็นไคโตะลูกสาวที่หายไปของเขา น้องคิโตะไม่เชื่อ เพราะพี่สาวของเธอเสียชีวิตต่อหน้าเธอในวันนั้น แต่ที่ประหลาดที่สุดคือ พ่อแม่กอดไคโตะร้องไห้อย่างไม่ต้องสงสัย แล้วพ่อแม่ของเธอก็ฟังคำพูดของไคโตะ แต่จู่ๆไคโตะก็โกรธ ขอให้พ่อแม่ไปซื้อสเต็กและไวน์ทันที พ่อแม่ฟังไคโตะและซื้อมาทันที แต่พี่สาวของคิโตะกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ขณะที่ไคโตะกำลังอาบน้ำ เธอต้องการที่จะดูว่าหน้ามีอะไรผิดปกติ แต่ไม่พบอะไรเลย และพ่อแม่ของเธอก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ คิโตะเห็นพ่อเลียผมของไคโตะ เขายังบอกอีกว่านี่คือวิธีแสดงความปรารถนาถึงสาวๆ ดูพฤติกรรมผิดปกติของพ่อ คิโตะก็ต้องจากไป แล้วเธอก็ออกจากบ้าน แม่กำลังเผารูปภาพเก่าของครอบครัว พอถามกลับกลายเป็นเจตจำนงของไคโตะ สิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นอีกต่อไป เธอยังไม่กลับเหรอ คิโตะอยากถ่ายรูปพวกนี้คืน เธอก็เลยทะเลาะกับไคโตะอยู่สักพัก กลับทำให้ไคโตะตีรั้วหลัง พ่อเห็นก็ตบคิโตะ ไคโตะยังยืนข้างคำพูดยั่วยุ พ่อ เหมือนน้องต้องโดนสอนอีกแล้ว ไคโตะเลยเอาแส้ให้พ่อไปสอนคิโตะ พ่อเอาแส้ใบหน้าเหี่ยวย่นผิดปกติ แม่ถึงกับรีบเข้าไปช่วยอุ้มคิโตะกลับมา พ่อเหวี่ยงแส้ย่างดูร้ายบนหลังคิโตะ คิโตะทนไม่ไหวแล้วเป็นลม แต่นี่ยังไม่จบ ขณะที่คิโตะกำลังอาบน้ำอยู่ในอ่าง ไคโตะรีบวิ่งเข้ามา เธอปีนลงไปในอ่างและจูบคิโตะหนึ่งครั้ง ไคโตะดึงผมยาวออก อยากให้คิโตะเห็นแผลที่ไหล่ ที่ปากแผลจู่ๆก็มีลิ้นโผล่ออกมา กลัวจะเป็นลม ไม่มีเวลาใส่เสื้อผ้าแล้ววิ่งออกไป เธอบอกพ่อแม่ว่าพี่สาวไม่ใช่มนุษย์ แต่พ่อแม่ไม่เชื่อเลย และตบเธอโดยตรงสอง ครั้ง แต่ตอนนี้ไคโตะไม่มีความสุขอย่างยิ่ง เธอบอกพ่อแม่ว่าจะหนีออกจากบ้าน พ่อกลัวมากตอนนี้ ลูกสาวกลับบ้านยากมาก พ่อแม่ไม่อยากให้เธอไป เธอต้องกลับแล้ว เธออยู่ที่ไหน นี่คือบ้านของเธอ ว่าไงนะแม่ มองดูดีๆ ลูกสาวคุณสวยมากไหม ทันใดนั้นพ่อก็มีอาการชัก เขาถือมีดยาวอย่างอิสระ แล้วเสียบเข้ากับหลังไคโตะ เขาแค่แทงมีดแต่ละเล่มแล้วบอกว่าเขาไปไม่ได้ จากนั้นพ่อแม่ของเธอก็เริ่มทำลายล้าง พ่อหั่นร่างของไคโตะเป็นชิ้นๆในครัว แม่เอาหัวไคโตะทิ้งลงถังขยะ ออกไปข้างนอกแล้วโทรหาไคโตะ บอกเธอว่าเธอพร้อมสำหรับการเรียนแล้ว แล้วแม่ก็ทำข้าวกล่องให้ลูกสาว ทันใดนั้นเนื้อของไคโตะก็ตกลงมาในกล่องอาหารกลางวัน แม่ไม่ได้สังเกต วันนี้ครูแจ้งชั้นเรียนว่ามีนักเรียนใหม่มา เพื่อนร่วมชั้นคนนี้หน้าเหมือนไคโตะเลย ขนาดไฝบนใบหน้าก็ไม่เบี่ยงเบนเลย คิโตะที่กลัวนี้ตะลึงงัน พี่สาวของเธอตายไปแล้วเมื่อ1 ปีที่แล้ว ไคโตะเมื่อวานก็โดนพ่อแทงตายเหมือนกัน คนนี้ใช่พี่สาวเธอจริงๆหรอ จนถึงพักกลางวัน คิโตะกำลังเตรียมกินข้าว เพิ่งเปิดกล่องข้าวเจอก้าวหัวของไคโตะ คิโตะกลัวเกินกว่าจะรีบโยนกล่องอาหารกลางวันลงถังขยะ แต่คิโตะจากไปไม่นานมานี้ เพื่อนสนิทของเธอเดินตามถังขยะไปก็เจอกล่องอาหารกลางวัน ไคโตะแหย่ก้าวลิ้นเข้าปากเพื่อนสนิทของเขา มันยังไม่จบ พ่อที่อยู่ตรงนั้นเห็นหัวของไคโตะโผล่ออกมาจากถังขยะ ฟังความเย้ายวนของเธอ พ่อหยิบมีดอีกแล้ว แอบมองภรรยาผ่านช่องหน้าต่าง เพื่อให้ไคโตะเติบโตอย่างรวดเร็ว พ่อเลี้ยงด้วยเนื้อเคี่ยวและกะปิ แต่ไคโตะไม่สนใจอาหารนี้ เธอบอกให้พ่อถือมีดผลไม้ไว้ข้างแม่ แล้วป้อนเนื้อสับให้ไคโตะเติบโตร่างกาย คิโตะรู้สึกว่าพี่สาวของเธอเป็นสัตว์ประหลาด เมื่อเธอเข้าห้องแลบภาพ เธอค้นพบสถานที่ที่น่ากลัวในภาพถ่าย นักเรียนใหม่คนนี้มีก้อนใหญ่ที่คอ ไคโตะนี่คือพี่สาวสัตว์ประหลาดของเธอ จู่ๆเพื่อนสนิทของคิโตะก็มาหา บอกว่าเพิ่งเจอเพื่อนใหม่ หลังจากพูดแล้วเริ่มโชว์ก้อนใหญ่บนไหล่ของเธอ เธอยังอยากจะจูบคิโตะสักครั้ง ตอนนี้เพื่อนสนิทของเธอถูกไคโตะหลงไหลไปแล้ว คิโตะกลัวเกินกว่าจะผลักไส แล้วรีบวิ่งออกไป คิโตะวิ่งเหมือนบินอยากหาเพื่อนร่วมชั้นมาช่วย แต่ผู้ชายในหอก็โง่กันหมด
发呆，因为他们白。
เพราะเห็นไคโตะผิดปกติในระหว่างวัน คิโตะเพิ่งจากไป เพื่อนสนิทวิ่งเข้ามา แต่เด็กที่นี่เหมือนถูกผีเข้าสิง พวกเขาถูกควบคุมโดยไคโตะแล้ว ถือมีดตัดหญ้าข้างคอของเพื่อนซี เพื่อนร่วมชั้นชายคนนี้ถือมีดหญ้าข้างคอของหญิงสาวหนึ่ง ชิ้น เพื่อนผู้หญิงคนแรกคือที่หนึ่งอีกที่หนึ่งคือที่อื่น คิโตะตกใจวิ่งไปที่ห้องเรียน เธอเห็นเพื่อนร่วมชั้นชายคนหนึ่งแทงไคโตะด้วยมีดซ้ำๆ เขาบอกคิโตะว่า มีเสียงในหัวบอกให้ฉันฆ่าไคโตะ เมื่อทั้งสองคุยกัน ไคโตะฟื้นคืนชีพ ช่วงนี้เธอยังวางแผนที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายของเธอ คิโตะไม่ไหวแล้วจริงๆ เธอแทงเพื่อนร่วมชั้นชายและไคโตะทันที คิดว่าเรื่องนี้จบไหม คิโตะหันกลับมาเห็นร่างไร้หัวของเพื่อนซีกำลังเดินตะวัดแต่อยู่ เธอจบลงด้วยการซ่อนตัวอยู่ในห้องเครื่องมือ เห็นหัวไคโตะโผล่ออกมาจากถังขยะอย่างช้าๆ สาขาและสาขารอบ คิโตะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือไคโตะอยากจะจูบคิโตะสักครั้งกรีดหนึ่ง ที่คิโตะตื่นขึ้นบนเตียง เธอเดินออกจากห้องด้วยใบหน้ามาระขี้นก พ่อแม่ของเธอเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้ว โชคดีที่มันเป็นแค่ความฝัน คิโตะไม่มีน้องสาว เธอไม่ใช่ลูกแท้ของพ่อแม่ของเธอ ความจริงที่ว่าเธอถูกเพื่อนของเธอรังเกียจแม้กระทั่งรุ่นพี่ ฉันไม่สนใจเธอเลย พ่อแม่ของเธอก็เกลียดเธอเหมือนกัน เธอไม่มีความรู้สึกถึงการมีอยู่ เพราะมีคนไม่ชอบเยอะ ในที่สุดเธอก็นึกภาพพี่สาว เธอคิดว่าทุกอย่างทำโดยไคโตะ ขโมยความรักทั้งหมดที่เป็นของเธอ เฉพาะเมื่อเธอฆ่าเขา คุณเพิ่งได้รับความรักที่แท้จริง เมื่อไคโตะอยากผ่านโลกสมมติสู่โลกแห่งความจริง ทันใดนั้นพ่อก็เริ่มกินผม จู่ๆแม่ก็หยิบมีดผลไม้ ในที่สุดคิโตะก็ได้พบกับร่างที่แท้จริงของไคโตะ เธอเริ่มการสังหารครั้งใหญ่ แล้วพ่อของคิโตะก็ถูกฆ่าตายอย่างทารุณ เพื่อนสนิทของเธอก็ถูกฉีกออกเป็น8ชิ้นเช่นกัน ผู้ชายที่เธอแอบรักหนีไม่พ้น ตอนนี้ไคโตะทำได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ คิโตะไม่มีทางออก สุดท้ายก็ต้องร้องไห้และกลายเป็นหนึ่งเดียวกับไคโตะ พรุ่งนี้ตอนเช้า คิโตะแต่งตัวสวยออกจากบ้าน ตอนนี้เธอเป็นทั้งไคโตะและคิโตะ เธอเดินบนถนนที่พลุกพล่าน พี่สีตารีบมาขวางทาง คิโตะยิ้มและเดินตามเขาไป แต่1 นาทีต่อมา เขาแทงเธอด้วยมีดและฆ่าเธอ ปากยังพูดอยู่ เธอจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนอื่นเข้ามาใกล้คุณเด็ดขาดคิโตะมองใบหน้าของไคโตะในกระจกมองข้าง ดูเหมือนใครบางคนต้องการฉันในตอนนี้ ไคโตะหัวเราะแล้ว คิโตะก็หัวเราะเหมือนกัน ในที่สุดคิโตะตัวน้อยก็รู้สึกเป็นที่รัก